นะก็กลัวเขาจะไม่มา
สวัสดีค่ะพี่ออนพี่ออนเป็นเภสัชกรแพทย์แผนไทยนะคะประจำร้านอู่ทองสมุนไพรนะคะวันนี้พี่ออนมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสมุนไพรมาแนะนำกันนะคะ
ใจก็คิด
ก็มีพวกตีผลานะคะ
อันนี้มีอะไรบ้างอะคะ
สมอไทยสมอเทศมะขามป้อม
ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะพี่ออน
ระบายอ่อนค่ะ ช่วยระบายกระชับผิวค่ะ
อ๋อ
ได้
แล้วถัดมาทางนี้เป็นดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เป็นเกสรทั้งห้าค่ะช่วยบำรุงหัวใจค่ะให้หัวใจชุ่มชื้น
อืมสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะเกี่ยวกับพวกอัมพฤกษ์อัมพาต ก็จะมีพวกเบญจกูล สมอแล้วก็พวกเถาวัลย์เปรียงแล้วก็แก่นขี้เหล็กนะคะเกี่ยวกับพวกถ่ายเส้น
อ๋อ
คลายเส้นพวกนี้จะ
อ๋อ
ทางนี้ก็จะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยาจีนนะคะขับน้ำคอปลาบำรุงน้ำนมแทนการอยู่ไฟนะคะ
ตอบ
ก็จะมีเป็นยาจีนบวกยาไทยผสมกัน
อืม
ก็จะมีพวกเสกตีแซตีพวกเหลงพวกนี้จ้า
อืม อ๋อ อันนี้อะไรคะสวยดีค่ะ
อ๋ออัมพันแดงจ้า
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบำรุงค่ะบำรุงตับพวกนี้ค่ะบำรุงตับตับอ่อนพวกนี้จ้ะ
อืม
ฆ่าเชื้อไวรัสพวกนี้ก็จะมีพวกภูเขาหนุมาน พวกนี้ค่ะ ซึ่งแปะพวกนี้ค่ะ ก็มีประมาณนี้จ้ะ
อ๋อ โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ออนมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ